โอเคว่ะเพื่อน กูก็พร้อมเหมือนกันว่ะ มึงมาดูดิคืนเหย้าหน่อยดิ เดี๋ยวนี้มันจะมีคนเก่าๆอยู่เปล่าวะ พร้อมว่ะพร้อมว่ะ
อัปเดตใหม่มีรถขับปะ อัปเดตใหม่มีรถขับปะวะ
ไม่เห็นมีอะไรเลยรถอัปเดตใหม่อ่ะ
เอ้าเหรอ
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย เอาดิ
เปิดมาเจอ RPG นี่ระเบิดนะ <laughs> อีตายทั้งเซิร์ฟอะ
โห ไม่น่าว่ะเฮ้ยยี่มีคนเก็บไปแล้ว เฮ้ย มีไก่ทอดหาดใหญ่ว่ะ เย็ดเหี้ย
เฮ้ยมันอันนี้น่าจะซื้อเพื่อเพิ่มเลือดมั้ง
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เพื่อบาย พลังใบ อะไรแม่งวะ มีมีดว่ะ มาเชเต้ ไม้เบสบอล คาตาน่า อยากได้ปิงปองอยากได้ปิงปองอ่ะ
อัปเดตอะไรบ้างวะ
เอาปิงปองดิ เฮ้ย เพื่อนแม่งไม่ได้ใส่เลยว่ะ
ระเบิดเหรอ
เพื่อนเราใส่อย่างเดียวเลยว่ะ เอาขโมยตังค์
เนี่ยระเบิด มีในนี้ระเบิด
โอ้โหจะได้อยู่แล้ว เอาระเบิดนี้กี่ร้อย 500เอามาดิ เอามาซื้อเล่นก่อน มาปาเล่น
ระเบิดนี่เหมือนน่าจะแก้แล้วนะ
น่าจะแก้มันดีขึ้นนะ ไป
นี่ไงมีซอยเพิ่มเติมจากเดิมไม่มีเนี่ย
เออว่า นี่เราจะมารีวิวกัน มารีวิวกัน
เออ
ไปนะครับ
เฮ้ยเก็บได้
เราไม่เน้น เราไม่เน้นตีนะ เรามาเน้นรีวิว ห่างหายไปนานเหลือเกิน
ตัง
ร้านเนี่ย ร้าน
โอเค
เอ้ย black market ว่ะ black market เข้าได้ว่ะ
ตลาดมืดเฮ้ยร้านขาย
เฮ้ย มีปืน โอ้โห ไอ้เชี่ย แต่มันแพงเหมือนกันนะ มีลูก ไอ้ มี shotgun อันนี้อะไร M16 เหรอ M16 มาโคลอฟ
แพงขึ้นเหรอวะ
มันแพงนะ ทำไปเล่นไป แต่มันเก็บตังค์อาจจะง่ายขึ้นก็ได้ อาจจะเก็บตังค์ง่ายขึ้นนะ คิดว่า
เฮ้ยโอ้อ๋อพวกเราเอง
ด่วนติดต่อโฆษณาว่าซั่น
เนี่ยอันนี้กูจำได้เลยถ้าเดินออกไปอะทางเชื่อมแล้วตรงฝั่งซ้ายจะมีอีกคนอีกทีมหนึ่งอยู่
เอ้ย อันนี้อะไรวะ อันนี้ก็ปืน
นั่นแหละ มีปืนเหมือนกัน
1,500 เอ้ย แพงกันนะ สวปออฟ
เออแพงแพงกว่าเดิมอีก
ปืนซองคู่อ่ะ เดี๋ยวกูปาระเบิดเข้าไปในอันนี้ได้เลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
นี่
มีซอยเพิ่มขึ้นดีว่ะ นี่ต่อยได้ปะ
เฮ้ยเก็บได้
ต่อยได้อยู่ปะ
ได้อยู่เหรอ่ะได้อยู่ปะ
ไม่น่าจะต่อยได้แล้วอันนี้
ไม่ได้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 
เฮ้ย เรามาดูดิเรามาดูดิ เฮ้ย เจอพวกว่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแก๊งว่ะเพียว
เฮ้ยใครวะ
เล่นแม่งดิวะ ปาระเบิดไปแล้ว เติมโอ้โหเต็มคาราเบล
หน่อย
เย็ดแค่เอาดิเอาดิเอาแม่งดิเอาไงวะเอาไงวะเฮ้ยเฮ้ยเอาไงวะ
เอออะไร
เอาไงวะ
กูรู้ว่าพวกเรา
ไปไปไปมันปาระเบิดใส่เราแล้ว เฮ้ยพี่ข้างหลัง
มันหนีเหรอ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
เฮ้ย
อย่าวัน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 เรามาสองเรามาสองเรามากันสองก็เสียวได้ มาดิวะ แม่งมาดิวะ
เสียไม่ได้
มาดิวะ
เออเสียไม่ได้อะเออเออไอ้เหี้ย
มาดิวะไม่ถอยหรอก ไม่มีถอยไม่มีถอยอุ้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 ย
หนีดิหนี
หนีดิครับพี่รออะไรอ่ะโอ้โหแม่งมากัน
โอ้โห
4-5 ตัวพี่ยึบมาดิมา เพียวมึงอยู่ไหนวะเจอกันที่เดิม ทางเชื่อม
หน้า อยู่หน้าหน้าอยู่จุดเกิดอยู่เพื่อน
เกิดเหรอจัดไป แม่งเอาปืนมาฆ่าก่อนแล้วมั้งเนี่ย
เออ
เอากูได้ปืนเฉยเอ้าปืนมาจากไหนอะมาดิมากูได้ปืนอะทำไมอะมาดิมามึงห้าวใช่ไหม
เป็นอะไรเพื่อน
มึงห้าวใช่ไหม
เป็นอะไรเพื่อน
ไม่รู้ปืนที่อะไรไม่รู้ อะไรอะไรอะไร
ฮะ
อะไรมึงอะไรมึงเออปืนปากกา
ปืนปากกาเหรอ
อะไรอะไรอะไร
อ๋อ
อะไรเฮ้ยไม่โดน อะไรอะไรเอาเปล่าเอาเหรอเอาเหรอปืนดีดด้วยป่ะเอาป่ะเอาป่ะ เอาป่ะล่ะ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 เอาป่ะเอาป่ะ เอ้ยแม็กหมด reload ก่อน reload ก่อนเอาเปล่า แต่แล้วก็เข้ามาแค่นั้นแหละ พี่คืนยาวแล้วน้อง come back ว่ะ come back to the bowl เอาเปล่าเอาเปล่าเอาเปล่า เอาป่ะล่ะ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 เน่เน่ทรงซอกทรงซอกซ้ายมากูเห็นไงกูเห็นไง
เพื่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาดิเอาดิเพื่อนเพื่อนมันต่อยกูยิงแม่งดิ
เพื่อน
เอาไงวะเอาไงวะโดนปะโดนบ้างไหมโดนบ้างไหมอุ้ยโดนบ้างไหมโดนบ้างไหม
โดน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 
โดนไหมโดนไหมไอ้เหี้ยเฮ้ย
โอ้ย
มาดิสัตว์ หลังเข้าเพื่อน
อัปเดตใหม่แม่งตีแรงกว่าเดิมอีกอะ
หลังเข้าเพื่อน มาดิมึงมา วิ่งอะไรกูยิงอะวิ่งอะไรกูยิงไง
มึงถ่วงได้ปะมึงยิงถ่วงได้ปะ
ได้กูยิงถ่วงไอ้เหี้ยนี่อยู่ มาดิวะ
มึงเอาหลังมึงก่อนเออ
มาดินี่ไงล่ะเอาเหรอฮะเอาเปล่าเอาเปล่าเฮ้ยเสี่ยวกระทืบ
ซ้ำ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 
มึงเอาปะล่ะเอาปะล่ะเอาไหมเอาไหมเอาไหมกับกูไหมเอากูปะ
ตะมันตายแล้ว เอาดีเอาดี
เอาปะเอาปะเอาปะล่ะเอาปะล่ะให้มันเจ๋งดีให้มันเจ๋งเหมือนปากน้องขอร้อง
เอา ไอโอ๊คทุบได้โอ๊ค
ฮะ
โอ๊คเพื่อนทุบได้
ชาวทุบได้เหรอเพื่อนจัดไปเพื่อนโชว์ไปโชว์ไปเฮ้ยเนี่ยมันมีซอยอีกว่ะ โอเคคุมกันคุมกันเดี๋ยวกูคุมกันให้ไม่ห่วงเฮ้ยมีคนยิงว่ะ
เออ เออ
ระยะไกลเหรอมึงอ่ะวัดกับกูปะล่ะฮะเอาป่ะเอาป่ะเอาป่ะเอาปะล่ะเอาป่ะมึงเอากูป่ะ
แป๊บ สวยสวยสวย
เอาป่ะเอากับกูป่ะเอากับกูป่ะอุ้ยไปเลยไปเลยเลย
กูหลบก่อน กูหลบก่อน ไอโอ ไอโอไอ
มึงไปเลยมึงไปเลยมึงไปเลยเพื่อนมึงไปเลยมึงไปเลย
โอ
อะไรอะไร
ตัง
อุ้ยเฮีย
กู
เพียวตังขึ้นโคตรเร็วเลยเฮีย
เก็บตังอยู่
ตังขึ้นโคตรเร็วเฮียตังขึ้นเร็วจัดเดี๋ยวกูไป
อัปเดตใหม่ตังขึ้นกว่าเดิมเหรอเร็วกว่าเดิมเหรอ
ตังขึ้นโคตรเร็วเอ้ยทุกคนดูนะครับมันตังขึ้นเร็วมากเลย เฮ้ยเพื่อนกูมาแล้วว่ะ ตอนนี้มันแบบรีวิวเฮ้ยเพียวหลังมึงหลังมึงมา
กูหลบก่อน
กูพร้อมบวกว่ะเฮ้ย
อ๋อโอเค แป๊บเลือดกูน้อยเลือดกูน้อย
มึงใส่หมวกกันน็อกเหรอมึงใส่หมวกกันน็อกเหรอนี่มึงใส่หมวกกันน็อกเหรอ ใส่หมวกกันน็อกเหรอใส่หมวกกันน็อกเหรอพวกกูหมู่ไว้พวกกูหมาหมู่อยู่แล้ว พวกกูชอบหมาหมู่เดี๋ยวกูพวกกูสู้ไม่ไหวไงพวกกูสู้เดี๋ยวไม่ไหวไงกูมาแบบแพ้คู่ไงกูมาแบบแพ้คู่ไงเฮ้ยมีเสือกเหรอเสือกเหรอได้ดีได้ดีเพื่อน
เรียบร้อย
มึงเอาเหรอเพื่อน
เสือกเสือก
อยากเสือกเหรอมาดิกูสองคนพอพวกมึงอ่ะกูขอสักสามไหมกูขอสองคนพอมาดิแม่งมาแม่งมาแม่งมาไม่รู้จักเจ้าถิ่นไงเพียวมันไม่รู้จักเจ้าถิ่นเว้ย
อืม
เราแม่งพวกเราแม่งเจ้าถิ่นเก่าไงเออ
<laughs>
คืนเหย้าแล้วเป็นไงล่ะเฮียร้องเป็นหมา
มี
เอามาดิเอาท่อแป๊บมา
ไอ้เชี่ยปืนแพงกว่าเดิมอีกอะ
ท่อใช่ใช่เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะตามมันหาง่ายขึ้นแล้วมันทำแบบท่อแป๊บท่อแป๊บกูมาไงรอบเดียวแตกอ่ะ <laughs> โอ้ มึงมาดิเอาตังค์มาเลยเอาตังค์มาเลย มึ
ตังกับตัง
งเก็บตังค์ซื้อลูกซองมาเลยเพียว
โอนราคา
6,000 กว่า 6,500
แต่กูมี3,000อยู่
เออเก็บไม่ถึง 6,500 เว้ย
เฮ้ย เฮ้ยขาวขาวว่ะขาวขาวว่ะเฮ้ย
ขาวๆอ่ะเยสเด้อเยสเด้อจัดไปเพื่อน
ขาวว่ะเฮ้ย
มึงเอาเลยกู
ไป
ชอบระยะประชิดอยู่ละ มึงเอาให้ได้ลูกซองอ่ะแล้วโบบะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาปะล่ะเอาปะเอาปะแค่เข้ามาแค่นั้นแหละแค่เข้ามาแค่นั้นแหละ มีปะ เอาเลยให้หมดเลย เดี๋ยวกูใส่มันเอง กูนี่แป๊บอยู่แล้ว สายท่อแป๊บเฮ้ยข้างหลังอ๋อเพื่อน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 
มีค่าหัวเท่าไหร่ เอาเฮ้ยเหี้ย
ตกใจก็จะเข้าไปตีแล้วน่ะ ไม่ยืนอยู่เฉยๆยืนอยู่เฉยๆค่าเงินก็ขึ้นนะเนี่ยกูยืนเฉยๆกูยังมีเงินขึ้นเลย แม่งเยอะมากเลย
เออ
ไปตีกระหนกดิ กระหนกมึงจะพูดเล่นพวกเราอ่ะ มึงจะเอากูปะล่ะ
ของเราน่าจะเป็นบูอ่ะมั้งเออ
เออของเราน่าจะเป็นบูรณพล เฮ้ยเออของเราน่าจะเป็นบูรณพล
แต่มันปรับเป็นสีแดงเฉยเลยว่ะไม่เข้าใจเหมือนกันตามมาเพื่อนตามมาตามมา มีใครสนใจที่จะเยี่ยวขาวเยี่ยวขาวขาวขาวใช่ปะ
ฮะ
อ๋อนี้ปิดไปละ
ทุบไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเอาปะล่ะ
ไอ้ทุบไปแล้ว
เฮ้ยมีเพื่อนเราโดนไล่ลูกมึงเอาปะเอากูอุ้ยนี่มันทหารทหารเฮ้ยใส่ชุดทหารน่ะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยขอโทษครับ
หนีดิ
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมใส่ชุดทหารน่ะคืออะไรคืออะไร <laughs> มันเป็น game pass เหรอ
คนตีนวะเนี่ยจะไปไหน
มัน game pass เหรอหรือว่าไง
เกมพาร์ทเกมพาร์ทอันนี้เกมพาร์ท
game pass ทหารเหรอ ชื่อมึงรวยจังวะกูขอซอกอะไรสัตว์มาดิมาดิ
เออ
กูพ่อรู้สถาบันนะทำไมอ่ะ มาดิอยากมาก็แค่มา ทหารเหรอกูกลัวปะล่ะ เบ้าหน้าไม่เข้าที่นะน้อง
อ๋อปืน มีทนายด้วย
ระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่นะน้องเบ้าหน้าไม่เข้าที่นะน้องว่าไงเพื่อน
เออไอ้โอ๊ค
ว่าไงวะ
มันไม่ได้มีแค่ M16 เว้ย
มีอะไรบ้าง
มันมีสไนด์ด้วยเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
มันมีสไนด์ด้วยเว้ย
มีสไนด์ด้วยเหรอ
เออ
แต่กูอยากได้
มีดิ
นี้ว่ะมาเชเต้ เฮ้ยกูซื้อคาตาน่ายังเฮ้ยกูซื้อคาตาน่าแล้ว เฮ้ยเอ้ยอะไรกูซื้อของอยู่อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ยขอโทษเพื่อนไปไกลๆแล้วกูขอเก็บตังค์ก่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนนี่เพื่อนดีกว่าเดี๋ยวกูลองซื้อนี่ดิจ่ายไก่ ซื้อไก่จะทำไงวะ ไก่ กินแล้วเพิ่มเลือดเหรอ
โอ๊คเพื่อน
ไม่วะว่าไงเพื่อนเฮ้ยเล่นเพื่อนกูเหรอเล่นเพื่อนกูเหรอเอาไงวะ
โอ๊ค ไอ้เหี้ย
เอาไงวะเล่นเพื่อนกูเหรอ เล่นเพื่อนกูเหรอมาดิชุบฉับ
โอ๊คตีให้ตายเพื่อน
ชุบฉับชุบฉับชุบฉับไงชุบฉับไงเพื่อนเกิดปะมึงเกิดได้อยู่ใช่ไหมมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอเอาเหรอเฮ้ย
ตีให้ตายเลยสวย เฝ้าหน่อยเฝ้าหน่อยโอเค
เอาปะล่ะเอาเหรอ
ไอโอ๊กข้างในเพียบเลยเว้ย
เอาเหรอเอาเหรอ
ไอโอ๊กเล่นแม่งเลยนะข้างในอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพวกมึงเล่นอะไรกันเล่นอะไรกันน้องจุบฉับจุบฉับจุบฉับไหมล่ะจุบฉับกับกูปะเอากูปะเอากูปะล่ะเอาแม่คุยน้องเอากูปะจุบฉับจุบฉับจุบฉับไหมจุบฉับปะ
ที่อยู่ข้างในอ่ะ เฮ้ยกูจะตายเพื่อนกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
จุบฉับไหมเฮียมาดิมากูขอสองกูให้สองเลยมาจุบฉับมาจุบฉับไหมจุบมึงมีคนวะเอาปะเอาปะเอาปะเฮ้ยไอ้เฮียนี่ใช้ปิง
ไอโอ๊กทวงกูหน่อย ทวงหน่อยเพื่อนทวงหน่อย
<laughs> ไอ้เฮียนี่ใช้ปิงเล่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนเรามาแล้วเพื่อนเรามาแล้วไม่เป็นไร มึงฟื้นได้อยู่ เอาปะหรอเอาเหรอห้าวมากมั้งห้าวมากมั้งกูขอตังค์กูขอตังค์เพื่อน โอเค25 บาทก็เอา มึงตื่นยังเนี่ย
ยังไอ้เหี้ยเลือดแม่งยังไม่ถึงครึ่งเลยไอ้เหี้ย
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาเว้ยจุบฉับปะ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  จุบฉับปะจุบฉับไหมมึงจุบฉับไหมจุบฉับไหมเฮียจุบฉับปะ
โอ้ย
จุบฉับเปล่าเฮ้ยพี่มึงหนีออกแล้วไอ้เฮียนี่มันใช้ปิงตีนะเว้ยมันมีปิงอ่ะไอ้เฮีย มึงใช้ปิงเหรอใช้ปิงเล่นเหรอฮะ
มีงานส่งของด้วยวะ
ไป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  กูได้คาตา
แต่กูไม่ทำนะมันมีภารกิจให้ทำแล้วมันจะได้เงินอะ
กูได้คาตาน่าแล้วกูห้าวว่ะ มาไปไปไป
แต่กูไม่ทำนะ
ไปตีเขาเฮ้ยใช้ปืนอะไรไร้สาระอ๋อนี่เพื่อนเรากูตกใจไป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  มากันสามเลยว่ะมึงไม่ซื้อของเหรอเพียว
เอา
อ้าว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 เดี๋ยวกูด่าอีกตรงนึงมึงไป มึงมาดิมึงมาดิมึงลงมามึงลงมา
ไปไป
มึงลงมาดิลงมาดิมึงฉุบฉับกูปะฉุบฉับกูปะเอาปะฉุบฉับปะ ฉุบฉับปะยิงดิเพื่อนฉุบฉับมา
โดนเพื่อนยิงโดน
เพื่อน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 ฉุบฉับสวยเพื่อนฉุบฉับสวยเพื่อนเพื่อนแม่นจัดว่ะมึงเอาว่าเอาว่ากูเล่นกันเป็นหมู่คณะทำไมหรอ
โดน เออ
ทำไมหรอ มาดิมาดิให้แม่งมาให้แม่งมากูแค่นี้แหละ อ้าวอ้าวอุ้ยทหารเอ้ยเจอทหารอีกแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ยถอยก่อนถอยก่อนทหารมาทหารแม่งโกงไอ้เหี้ยทหารแม่งโกงไอ้เหี้ยแม่งเป่านกหวีดแล้วป่ะ
ไอ้เชี่ย
ไอ้เหี้ยวิ่งดิรออะไร เพียววิ่งไป
มีเผานกหวีดด้วยเหรอวะ
มึงโดนปะมึงโดนต่อยปะ
เฮ้ย
วิ่งฉีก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 โอ้ยเหี้ยเจออีกเจอตัวป่ะ เหี้ยเอ้ย แล้วสถาบันเราอยู่ตรงไหนกูยังไม่รู้เลยเนี่ย วิ่งเลยวิ่งฉีกเลยวิ่งฉีกโอ้ยโอ้ยกูโดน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 ต่อยกูโดนต่อยเฮ้ยอะไรอ่ะแม่งต่อยไกลจังอ่ะ
ข้างหน้าเราเฮ้ย มึงจูใช่ไหมโอ้โห
แม่งต่อยไกลโคตร ไอ้เหี้ยแม่งต่อย2 เมตรอ่ะ แม่งโคตรบ้า เอ้ยทหารยิงประชาชนเหี้ยอะไรคือเหี้ยอะไรทหารยิงประชาชนคือเหี้ยอะไร
มาดิมึงเข้ามาสิเหี้ย โอ้โห
ทหารยิงประชาชนคือเหี้ยอะไรครับ ไม่ใช่ละไม่ใช่เรื่องละคือผมไม่ได้ทำอะไรผมแค่เดินเล่นๆอ่ะจาน คือผมโดนยิงเฉยเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยทหารคนนี้แม่งดีป่ะเนี่ยอ้าวจานเฮ้ยคืออะไรอ่ะผมยังไม่ทำอะไรเลย เอ้าโอ้โหทำเกินไปทำเกินไป
เอ้า
เดี๋ยวกูล่อแม่งเลยซะดีไหมเนี่ย
ไอ้ดอบอยู่ไหนวะ
มึงเอาปะมึงเอาปะมึงเอาปะมึงใช้ค้อนเหรอ ใช้ค้อนเหรอใช้ค้อนขอเดียวๆคนนี้ขอเดียวๆขอเดียวๆโอ้โหเพื่อนโอ้โหจะขอเดียวๆซะหน่อยแม่งเอ้ย โอ้โหเอ้าเอ้าเอ้ามาเดินตรวจหน้าเดินตรวจหน้าระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่นะน้อง เดินตัดหน้าระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่น้องโอ้อะไรอาจารย์คืออะไรหนีคืออะไรโอ้โหแม่งไม่มันเลย
โอ้โหอะไรวะ
เล่นมันๆหน่อยดิวะ ฮะฮะระวังเดินตัดหน้าระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่เดินตัดหน้าระวังเบ้าหน้าไม่เข้าที่น้องมาดิวะมาดิวะกูเอาหน้าสถาบันด้วยเอาหน้าสถาบันด้วยเอาหน้าสถาบันด้วยนี่เอาหน้าสถาบันด้วยแค่นั้นแหละ มาดิวะ
สอง
เข้าซอยเข้าซอยเข้าซอย
เฮ้ยไปแล้วว่ะ เหี้ยไปแล้วว่ะ
อะไร กูเดือดตังค์แล้วกูจะซื้อท่อแป๊บได้แล้วเนี่ยโอ้ยท่อแป๊บ300เหรอโอเคจัดไปมาดิมากูได้ท่อแป๊บพวกมึงโดนตีหัวแตกแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ย
กูตีให้หัวยู่เลยมาดิเลี้ยงตัวเลยกูบอกเลย อุ้ยแม่งเล็งปืนแม่งเล็งปืนมีเล็งปงเล็งปืนมีลงเป็นเล็งปืน
กูซื้อปืนสั้นดีกว่าลูกซองแม่งไม่น่าเนี่ยไม่น่าแรงอ่ะ
เออซื้อลูกโม่ไป
หรือกูเอาเก็บเอ็มนี้ดีกว่า
มาลงมาเล็งปืนเดี๋ยวกูตบหัวแตกมาดิมึงมาดิมึงเอาปะมึงอย่าหนีแค่นั้นแหละ ถ้าใช้ปืนก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกแต่อย่าหนีก็พอเออ เพราะถ้าใช้ปืนก็แค่เข้ามาแค่นั้นแหละ นี่อยากกินตีนซะด้วยโอ้โหเพื่อนเรานี่มันโหดห้าวจริงๆเลยว่ะ
อ๋อเวลาใช้ปืนครับ
เอามาจากไหนเนี่ยเราฮะมาจากไหน อ๋อทีมเดียวกันเหรอโอ้โหตกใจหมดจะตีอยู่แล้ว เฮ้ยเพียวอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวเดี๋ยวกูเปิดให้พวกมึงตามกูมาเลย เดี๋ยวแม่งเจอเดี๋ยวแม่งเจอมึงมาดิมึงอย่าถอยแค่นั้นแหละอย่าถอยบอกแค่นั้นแหละอย่าถอยมาดิอยาก
ไป โอ๊กเอาเชี่ยแว่นดิ
เออไอแว่นแม่งมึงเอาดิมึงอ่ะเพื่อนมึงนะสถาบันเอาดิมาดิมึงอย่าหนีดิอย่าหนีอย่าหนีเข้าสถาบัน
ไอ้เชี่ยแว่นแม่งไหล จะมี
อยากเล่นก็อย่าหนีเข้าสถาบันอุ้ยเฮียสไน
เหี้ยสไน สไนไอ้ ถอยถอยมาก่อน
สไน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 พ่อมึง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 โอ้โห
หลบหลบหลบเลย
แม่งเล่น เด็กช่างที่อะไรเล่นสไนวะมึงบ้าปะเนี่ย เด็กช่างบ้านมึงเล่นสไนเหรอพี่ฮะ
โอ้โห
อย่า
AW
ไอ้เหี้ยเด็กช่างเถื่อน
AW ก็บอกเอ้าไอ้เหี้ย
เด็กช่างใครเนี่ยเหี้ยเล่นสไนด้วยบ้าไปละ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน
แล้วแม่งมียิงทะลุด้วยไอ้สัส
มึงมาดิเพื่อนมึงแยกใช่ปะ
เด็กช่าง
มึงแยกใช่ปะเพื่อนมึงแยกมึงเจอกูแค่นั้นแหละ เพื่อนมึงแยกมึงก็เจอกูแค่นั้นแหละเพื่อนแยกเหรอเพื่อนแยกเหรอเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน
เด็กช่างแม่งเล่นสไนตายเหี้ย
เจอกันต่อเจอกันต่อเจอกันต่อเจอกันครับ